เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมานะคะ บริษัทเมดิกรีนจำกัดผู้ผลิตและก็ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อแอนตาเวียประกอบด้วยแอนตาเวียแล้วก็แอนตาเวียแพนดูร่านะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมสมุนไพรต้านโควิด -19 ทำหนังสือมอบอำนาจให้นายดนุพลเอี่ยมสกุลเวชนะคะในฐานะทนายความเข้าดำเนินการแจ้งความเพื่อร้องทุกข์กับนางสาวพุทธิดา ศิระฉายาหรือว่าคุณอีฟนะคะและก็บริษัท เศรษฐพัฒน์88 จำกัดนะคะซึ่งบริหารงานโดยคุณพุทธิดานั่นเองในฐานะผู้จัดจำหน่ายพร้อมบุคคลที่เกี่ยวข้องในการเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนซึ่งทำให้เกิดการหลงเชื่อในตัวสินค้านะคะโดยมุ่งประโยชน์แก่การค้าของตนณสถานีตำรวจนครบาลพระโขนงโดยทางบริษัทเมดิกรีนนะคะต้องการแจ้งให้รับทราบข้อเท็จจริงเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในตัวของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแอนตาเวียที่กำลังจะได้รับความร่วมมือกับทางภาครัฐนะคะหรือว่าเกิดการเปรียบเทียบทางการค้าระหว่างกันอย่างไม่เป็นธรรมนั่นเองค่ะ
เบื้องต้นนะครับ วันนี้ที่มาได้รับการมาแจ้งความที่สน.พระโขนงวันนี้นะครับ เนื่องจากมันมีเคสเกิดขึ้นเนื่องจากเราได้รับการ ตรวจสอบแล้วมี การใช้ IG นะครับ ในการโฆษณาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายกับทางของแอนตาเวียซึ่งบริษัทเมดิกรีนเป็นผู้ผลิต และจัดจำหน่ายนะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ครับ เนื่องจากมีลูกค้ากลุ่มลูกค้าเป็นส่วนใหญ่ ได้เข้าใจถึงตัวผลิตสินค้าผิดถึงแหล่งที่กำเนิด หรือตัวผลิตภัณฑ์สินค้า เข้าใจว่าแอนตาเวียคือตัวเดียวกับโลตาโปตาเลีย ซึ่งเป็นทางคุณอีฟเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ ทีนี้วันนี้เราได้มาแจ้งความเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวเอง เนื่องจากผลิตภัณฑ์เราเนี่ยได้รับการวิจัยและความร่วมมือจาก พระจอมเกล้าลาดกระบัง แล้วก็ทาง ได้รับการ เข้าทำการตรวจสอบ กับทางไบโอเทคว่าเรามีคุณสมบัติตามที่เรา วิจัยที่เกิดความร่วมมือกันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนนี้ ทำให้ทุกคน ผมทางตัวกรรมการเองทางตัวบริษัทเองมีความกังวลว่าถ้าใครบริโภคเกิดเป็นอะไรขึ้นมา เกิดมีปัญหาขึ้นมาหรือกับหน่วยงานที่เราร่วมมือด้วย เขาอาจจะเข้าใจทางตัวบริษัทเมดิกรีนผิดไป เพราะฉะนั้นวันนี้คือเราได้มาแจ้งความไว้เพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนเองที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
จริงๆถ้าไปดู Instagram ของคุณอีฟนะครับ ซึ่ง คิดว่าไม่แน่ใจเป็น Instagram ส่วนตัวหรือเปล่านะครับอีฟศิระฉายานะครับ ก็จะมี ข้อความอยู่ตอน ช่วงหนึ่งที่หลังจากที่หายแล้วเนี่ยแล้วก็มีการโพสต์ถึงผลิตภัณฑ์ที่เขาได้ทำขึ้นมานะครับแล้วก็มีคนมาสอบถามใน IG ของเขาครับว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์เนี้ยมันใช่อันเดียวกับที่คุณอีฟเคยพูดถึงก่อนหน้าตอนช่วงไม่สบายหรือเปล่าเพราะตอนเขาไม่สบายเขาเคยพูดว่าเขาทานแอนตาเวียเซตก็คือของเราบริษัทเมดิกรีน ก็เลยหลังจากนั้นพอหายแล้วเขาไปโพสต์ถึงผลิตภัณฑ์อีกตัวแล้วบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขาทำให้เขาหายจากโควิดเนี่ยก็มีคนมาถามเขาใน Instagram เขาเองว่าเอ๊ะมันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าที่เคยโพสต์ก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่า ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวนั้นแต่คือก่อนหน้านี้เขาเคยกินแอนตาเวียแต่กินแค่ชุดเดียวหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินแล้วเพราะว่ามันแพงเขาก็เลย ทำตัวนี้ออกมา ขายเอง โดยที่ขายราคาถูกกว่าแล้วก็บอกว่าใน Instagram ใช้คำว่า
เป็นยา
จริงๆมีอยู่
จริงๆเขาอันนี้คือ IG ทางของคุณอีฟเองนะครับใน IG เขาตอบลูกค้าหรือตัวผลิตภัณฑ์นี้ครับ บอกว่ามีทางตัวลูกค้าเขาก็น่าจะติดตาม IG ของคุณอีฟนะครับเขาก็มีการโพสต์ในช่วงรักษาโควิดว่ากินยาตัวไหนก็ทุกคนก็ตามว่ากินยาตัวไหนเพื่อที่จะเอามารักษาตัวเอง ต่อมาเนี่ยครับก็มีคนน่าจะเป็น คนที่ตามก็ได้ถามว่าเป็นยาตัวนี้เป็นยาที่ตัวที่คุณอีฟกินแล้วหายหรือเปล่าครับต่อมาทางตัวคุณอีฟผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวคุณอีฟ โพสต์เองแต่ว่ามันเป็น IG ส่วนตัว มีการตอบกลับไปว่า ใช่ค่ะ เป็นยาตัวเดียวกัน แต่เราไม่ทำแล้ว แต่เราไม่ทานแล้วเรามาทำเอง ซึ่งเนี้ยมันเป็นการกล่าวอ้างว่า ตัวยาครับตัวยาในผลิตภัณฑ์ของตัวของแอนตาเวียกับโปรโตเวียนะครับเป็นตัวยาตัวเดียวกันซึ่งจริงๆเราไม่ได้เคลมว่าเป็นยานะครับของเราเนี่ยคือของเราจริงๆเราจดแจ้งเป็น
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ผลิตภัณฑ์อาหาร เสริมอาหารครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ซึ่งเราอ่ะก็ไม่อยากให้อย.มาพุ่งเป้าเราว่าเฮ้ยเราจดเป็นยาเหรอ เราไม่ใช่นะครับต้องกล่าวอ้างอย่างเราไม่ได้กล่าวอ้างหรือเคลมยาตัวเองอย่างนั้นเพราะว่าเรามีคุณสมบัติเพราะว่าเราอยากให้คนเข้าถึงตัวผลิตภัณฑ์ของเราได้ แล้วมีความรู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้น ยาเราจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เราด้วยความเป็นห่วงใยเราก็ส่งไปให้ที่ไบโอเทค2 สวทช.ได้รับการ qualify แล้วเนาะตรวจ
ใช่คือได้รับการเราส่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปทดสอบที่หน่วยงานของกระทรวงอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์ชื่อเรียกว่าไบโอเทคนะครับเพื่อทดสอบฤทธิ์ในการยับยั้งโคโรนาไวรัสในห้องแลบของเขา ซึ่งเราทดสอบมาเนี่ยผลก็เป็นที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอนตาเวียเนี่ยแต่ ในเมื่อมี ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นใหม่อีกอันที่คุณอีฟนำไปโฆษณาขายแล้วก็ จัดจำหน่ายโดยบริษัท ซึ่งพบว่าคุณอีฟก็เป็นกรรมการอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วบอกด้วยว่ามันเป็นตัวยาเดียวกันใน IG เขาเนี่ยทำให้เราเป็นห่วงว่าเดี๋ยว มีลูกค้าหรือใครที่ไปซื้อแล้วเข้าใจผิดว่าอ๋อนี่ถูกกว่าก็เลยไปซื้อนี้มาแล้วทานแล้วเกิดได้ผลไม่ได้ผลอะไรยังไงเนี่ยเขาจะมาตอนหลังเขาจะมาเคลมหรือมาฟ้องร้องเราพวกเรา บริษัทเมดิกรีนที่เป็นเจ้าของแอนตาเวียเพราะเขานึกว่ามันอันเดียวกันนะครับคือเหตุที่มาแจ้งวันนี้เพราะว่าหลักๆก็คือเราต้องการป้องกันสิทธิ์ของเราว่า
เราเลย
ข้อหนึ่งก็คือสิทธิ์ในเรื่องของว่า เรา ไม่ได้ทำให้ประชาชนสับสน คือเดี๋ยวประชาชนหรือคนทั่วไปซื้อไปรับประทานไปซื้ออันนู้น หรือเคยทานของเราแล้วไปทานอันนู้นแล้วบอกไม่ได้ผลเหมือนเดิมได้ผลไม่ดีอะไรก็ว่าไปหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเราไม่อาจทราบได้เนี่ยเราก็เลยต้องมาดำเนินการเพื่อเราป้องกันสิทธิ์ในส่วนที่1นี้ แล้วส่วนที่2ก็คือเรื่องของความร่วมมือที่เราทำกับไม่ว่าจะเป็นการร่วมวิจัยและพัฒนากับทางสถาบันพระจอมเกล้าลาดกระบัง หรือว่าเป็นเรื่องของการที่เราส่งไปทำการทดสอบกับทางไบโอเทคหรือหน่วยงานต่างๆแล้วเราก็มีการได้รับทุนสนับสนุนในการทดสอบพวกนี้ด้วยเนี่ยเขาจะได้เข้าใจว่าเราไม่ได้เอาผลเหล่านั้นไปสร้างแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็เอามาผลิตโดยที่เราไม่ได้แจ้งเขานะครับ
และเราต้องขอทุนเขาด้วย
เราก็เป็นการป้องกันในขั้นที่2อันนี้ด้วยนะครับ